คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผม โอเคมาครับวันนี้เรามากันในรอบเย็นนะครับเพื่อนๆครับแต่ยังไม่ถึงช่วงเวลาของ Lucky Time นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในกลุ่มมันก่อนแล้วกันครับ อ่ะสำหรับในกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับเพื่อนๆครับก็จะมีการบอกถึงเปอร์เซ็นต์ในการ อ่าในการเล่นเกมนะว่าเกมไหนที่มีเปอร์เซ็นต์ในการแตกสูงนะครับเพื่อนๆครับถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยกันแชร์เทคนิคกันประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มแบบนี้นะก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับเพื่อนๆครับ มาเดี๋ยวเกมที่ผมจะพาเพื่อนไปจัดกันวันนี้ครับก็เป็นเกมมาแปะ caishen wins นะ มีในกลุ่มส่วนตัวคุณเจนบอกว่าตอนนี้แปะกำลังมาครับให้ผมไปลองด่วนๆอ่ะเดี๋ยวถือโอกาสไปลองให้ดูเลยแล้วกันนะถือว่าหลังอัปเดตมาไปลองแปะให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าอาแปะมันจะมาจริงอย่างที่คุณเจนเขาบอกหรือเปล่านะครับผมโอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ย้ำมารับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆครับเราก็มาอยู่กันในหน้าเกมอ่าอาแปะ caishen wins นะครับผมมา test กันหน่อยครับ หลังอัปเดตมาว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมมาทุน สามพัน บาทครับเดี๋ยวขอ อ่าขอเปิดด้วย bet สิบบาทแล้วกันนะครับผมค่อยๆไปนะ โอ้โหเหี้ยแปะนอนมาว่ะอ่ะมารอบแรกครับ เดี๋ยวลอง คูณสิบสองก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคมาครับรอบแรกครับ จัดไป อือหือ ได้เรื่องไหมเนี่ย อีกห้าหมุนครับผม ลูกเคมาสวยงามขอเจช่องสองสวยเพื่อนเออมาครับประทัดมารอแบบนี้ รวบโอ้โหแปดร้อยหกสิบสี่บาทเอาดิเอมาช่องหนึ่ง ขอเอช่องหนึ่ง ไอ้เพื่อนสวยอุ้ยมาว่ะเพื่อนครับ มาว่ะเพื่อนครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับผม อีกสี่หมุนมา เออ มา โอ้โหไหลว่ะ โอ้ยอยู่นี้แม่งชอบแตกไวว่ะเพื่อนครับ โอ้แล้วคือเราจะหยุดก็ไม่ได้ไงมาเทสให้ดู เออ ไม้แรกแตกแบบนี้แล้วหยุดเลยคือเพื่อนๆไม่ได้อะไรนะครับ คือบางทีมันอาจจะเป็นการฟลุกไง ใช่ไหมความตั้งใจเราคือมาเล่นให้เพื่อนๆดูว่า อ่ะหลังอัปเดตมามัน เป็นยังไงบ้างใช่ไหมโอ้นี่ก็ต้องไปต่อนะเพื่อนครับไม้แรกของเรา โอ้โหยังมาไม่หยุดไอ้เหี้ยขอ ห้าพัน ได้ไหม อือหือได้จริงว่ะไอ้เหี้ย อ่ะ ไม้แรกมาก่อนครับเพื่อนครับ สองพัน บาทนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทนะ อ่ะมาทุน ห้าพัน บาทครับเพื่อนครับเดี๋ยวเราลองขยับเบ็ดดูบ้างแล้วกันตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปเรื่อยๆนะไอ้เหี้ย อ่ะไหนๆก็ได้ทุนมาเพิ่มครับ ลองเบ็ดสิบไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองเบ็ดยี่สิบกันบ้างครับมา โอเค คูณสิบสองเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะมาครับ เดี๋ยวถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวเราค่อยขยับตัวคูณนะ โอเคเคมารอสวยเพื่อนหนึ่งร้อยมาอีกขอสิบได้ไหมประทัดชิงฉาบสวยงามเพื่อนครับสิบมารอรวบโอ้โหเฮ้ยเบาจังวะ โอ้โหเก้าสิบหกบาทเอี้ย นึกว่าถึงแถวหลังไม่ถึงนะครับแม่งได้มาสามแถว อ่ะเปิดมาดีเพื่อนครับอีกหกหมุนครับมาแล้วแปดร้อยบาทครับ ยังไง ยังไงเพื่อน โอ้โหอย่าบอกว่าเปิดมาสวยเฮียสุดท้ายขาดทุนนะไอ้ชิบหาย โอ้โหหมุนสุดท้ายครับ โอ้โหเฮียขาดทุนจริง เกินไปแปดร้อยยี่สิบแปดบาทครับผม โอ้มึงคำนวณอย่างไวเลยนะ สุดท้ายขาดทุน เวนเวน โอ้ด้านนอกด้านแต่ด้านนอกแม่งคำนวณมาเรื่อยๆเลยว่ะเพื่อนครับ อ่ะมารออีกรอบครับ สิบสองไม่จ่ายนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราลอง ลองขยับ สักหนึ่งตัวคูณแล้วกันนะครับผม โอ้โห เฮีย ไม่ต้องขยับเลยครับดำไปก่อนเลยสัตว์ งานมา อ่ะอีกรอบ โอเคไปครับ อ่ะรอด ไปครับผมอย่าดำนะมึง โอเคมา คูณสิบสี่ครับ โอ้เล่นไปเล่นมาเฮียขาดทุนเข้าเนื้อเฉยนะ ตอนแรกมากำไรสวยๆแล้วนะ เอ้ย อ่ะอีกหกหมุนครับ รอบที่แล้วคูณสิบสองได้มาแปดร้อยนะ รอบนี้คูณสิบสี่ว่าไงเพื่อนมาแล้วครึ่งทางครับ อีกหกหมุนนะครับผม เอ๊ะ โอ้ย รอดไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมาทรงแบบเมื่อกี้อีกแล้วครับ โอ้โห หมุนสุดท้าย โอ้โห ไอ้เหี้ยหนักเข้าไปอีกครับ รอบนี้ หกร้อยสี่สิบสี่ บาท ปาติโท โหกลายเป็นว่าคูณสิบสองแม่งได้เยอะกว่าอีกนะเหี้ยแล้วกูจะเสี่ยงหมุนเพื่ออะไรวะเนี่ย อ่ะ ลอง กลับไปคูณสิบสองใหม่ครับ ขอแค่ ขอแค่อย่าดำนะ ขอแค่อย่าดำเพื่อนๆครับ โอเค รอดไป คูณสิบสองนะ อีกรอบครับ เพื่อความชัวร์ อือหือไอ้เหี้ย โอเค นอนมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ รั่วไปเพื่อน สองร้อยหกสิบ สองร้อยว่ะ สองพันหกร้อย เออ มาครับ อือหือ คูณสิบสอง ได้อยู่นะ มากลับมา ห้าพัน ครับเพื่อนๆครับ มีจ่ายอีกไหมเพื่อน หมุนสุดท้าย ได้มานิดหน่อยครับ อื้อหือ ยังต่อเพื่อน สองร้อยสี่สิบ บาท เคช่องสาม ได้อยู่ ลูกเคลูกเอ โอ้โห มาไม้นี้ได้อยู่ไหมครับ ซื้อไป หนึ่งพัน บาทนะครับผม สามพันสามร้อย นะ คูณสิบสอง ได้อยู่นะเพื่อนครับ อ่ะ มา ลองอีกรอบครับ เพื่อความชัวร์ โอเค ขอแค่อย่าดำครับ โอ้โหเยอะพูดปุ๊บโดนบัฟไอเวน มาลองขยับกันดูครับ คงไม่ดำนะ เหี้ยภาพ ภาพ ภาพวันนั้นลอยมาอีกแล้วครับ แม่ง ดันทุลังแบบนี้แหละเพื่อนๆครับ สุดท้ายหมด อ่ะ คูณสิบสอง เบ็ดสี่สิบครับ ลองกันดู เปิดมาไม่คำนวณครับ รอบนี้ยังไงเพื่อนขอเคขอประทัด สวยเพื่อน ลูกเคมา อืม รอบนี้ซื้อ สองพัน นะเพื่อนครับ อย่าเข้าใจว่าซื้อ หนึ่งพัน นะ โอ้โห เรียบร้อย มา มีลุ้นครับ อาขาดอีก หนึ่งร้อย นะครับ ทุนของเราครับ เอาหน่อย ลูกเจมาแบบนี้สวยงามครับวายตั้งมาเชื่อมตัวไหนมีซองแดงสองตัวด้านล่างครับ ต่อไหมโอ้โห เบาไปหน่อยว่ะเพื่อน ลูกเอ โอ้ยสวยห้าร้อย ประทัดโอ้ยเฮียสองทอง ได้เคต่อครับ มา หกพันสวยเพื่อนโอ้โหเอมาอีกพันสี่สวยงาม เออ เอาว่ะ หมุนสุดท้ายครับ เฮ้ยคูณสิบสองได้อยู่ไหมครับ เอาเรื่องนะห้าพันครับไม้นี้ครับนะถึงมันจะแบบไม่ได้เวอร์วังอลังการนะแต่ก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับโอ้โหมังกรมาอีกว่ะ อ่ะขอรออีกสักไม้แล้วกันเพื่อนครับวันนี้จะไม่แบบ ลั้นเหมือนรอบที่แล้วนะอ่ะผมให้แค่ห้าพันนะครับ คือถ้ารอบนี้ดำก็คือจะพอนะ อ่ะ มาครับอย่าดำนะเพื่อน สวย มา โอเค เปิดมาคำนวณก็ happy ครับ ถึงจะน้อยไปหน่อยนะ โอ้ยมังกรมาเจ็ดร้อยเฮียตัวแพงสามตัวเจ็ดร้อยครับ ขออีกนิด ขออีกหน่อยลูกเจมาเพื่อขอเคช่องสอง สวย งานเข้าไหมเนี่ยไม้นี้ วายรวบมาห้าร้อย โอ้โหเฮียอีกสองหมุนครับตามทุนอีกห้าร้อยครับ รอดไหม รอดไม่รอดหมุนสุดท้าย โอ้ยได้ไหมเนี่ยเพื่อนขอประทัดช่องสองชิงชาช่องสามอย่าเพิ่งสั่น อย่าเพิ่งสั่นโอ้ยได้รู้อีกรอบครับโอ้โหเฮียไม่ถึงว่ะ ขาดทุนไปสี่ร้อยบาทแล้วเพื่อนๆครับ อ่ะอีกทีแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆครับ แต่ผมจะจบแค่ห้าพันนะ โอเค สวยงามเพื่อนครับ มา อีกหนึ่งรอบคูณสิบสองนะครับ โอเค ยาวๆเพื่อนลูกเอโอ้ย อย่านะเพื่อนเออซองแดงมา อือหือกูว่าโดนอีกว่ะเพื่อนครับ อีกสามหมุน ทันไหมเนี่ย ขอสองทองงามๆเคช่องหนึ่งสวยเพื่อน ไม่ต้องสืบครับวายตั้งแบบนี้ซองแดงมารออีก สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้แตะหมื่นจนได้ มา สี่พันสี่ร้อย ครับอีกสามหมุนครับ จบนี้น่าจะไม่ไปต่อแล้วนะเออ บทเรียนมีครับนะครับเราต้องห้าม ลืมตัวนะ มาอีกแปดร้อยครับอีกสองหมุน หมุนสุดท้ายครับ ไดเคแถมนิดหน่อย มาว่ะอุ้ยอีกสี่ร้อยครับทะลึ่งไป ยังไหลนะเนี่ย อีกแปดร้อยหกสิบสี่บาทครับผมโอเคไม้นี้จบไป หกพัน นะครับ ได้อยู่นะ อ่ะพอดีกว่านะครับเอาเป็นว่ามาลองให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาแปะ Caishen Win หลังอัปเดตมานะครับอ่ะคูณสิบสองน่าสนใจครับว่านี้เล่นมา คูณสิบสองน่าจะ ห้าหก ไม้ได้นะบวกมาเวลาบวกก็คือบวกค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะขาดทุนก็นิดหน่อยครับเพื่อนๆครับถือว่าได้ลุ้นอยู่นะครับผมแล้วก็เกมที่พี่หนึ่งขอมานะเกมสาวถ้ำนะครับเดี๋ยว ติดไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวโดนรอดูรอบค่ำนะครับถ้าว่าถ้ามีแจ้งมาเดี๋ยวอาจจะมีมาเล่นให้ดูอีกรอบนะที่พี่หนึ่งบอกมีบั๊กมีบั๊กไม่รู้บั๊กจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวไปลองให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับในรอบนี้ถ้าถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ ยังไงสำหรับในรอบค่ำนะถ้ามีเวลามาต่อกันก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันสำหรับในรอบนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ